เอ๊ะขวดน้ำที่เรากินกันอยู่ทุกวันเนี่ย เขาผลิตขึ้นมายังไงนะ ลองโทรหาแพรดีกว่า น่าจะรู้ เออพอดีว่ามีเรื่องจะถามอะไอ้แบบผลิตภัณฑ์ขวดน้ำอะหรือแบบผลิตภัณฑ์คล้ายๆแบบเนี้ยที่เรากินกันอยู่ทุกวันหรือใช้กันอยู่ทุกวันอะแบบมันมีกระบวนการยังไงอะรู้บ้างปะเคยเรียนมาปะ
อ๋อ จากที่เราเรียนวิชา Polymer กับอาจารย์ทองใสอะเราคิดว่าน่าจะเป็นกระบวนการเป่าหรือว่า
อ๋อ
blow molding นะ แนนลองไป search ดูสิ
Blow Molding Process มี 3 ประเภทก็คือ Extrusion Blow Molding Injection Blow Molding และ Stretch Blow Molding
Extrusion Blow Molding เป็นการนำ Polymer ที่ผ่านการขึ้นรูปโดยการอัดรีด ที่มีลักษณะเป็นท่อกลวง เรียกว่าพอลิสันทำการใส่เข้าไปในแม่พิมพ์หรือโมลด์จากนั้นจะทำการเป่าอากาศให้กับพอลิสันขยายตัวติดกับโมลด์หลังจากนั้นจะทำการตัดชิ้นส่วนเกินทำให้ผลิตภัณฑ์เย็นตัว และนำโมลด์ออกสุดท้ายจะได้ผลิตภัณฑ์ของ Extrusion Blow Molding ออกมา
ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากกระบวนการ extrusion blow molding นะคะ จะมีขีดที่ใต้ก้นขวดแบบนี้หรือเรียกว่า pinch off line ค่ะ ตัวอย่างของผลิตภัณฑ์จาก extrusion blow molding นะคะ จะเป็นพวกแกลลอนหรือขวดบรรจุภัณฑ์ต่างๆ เช่น ขวดแชมพู ขวดสเปรย์น้ำยารีดผ้า หรือว่าขวดใส่ครีมค่ะ
Injection Blow Molding สิ่งที่แตกต่างจาก Extrusion Blow Molding นั้นคือการใช้ Preform ซึ่งขึ้นรูปโดยการฉีดแทนการใช้พอลิสัน ซึ่งได้จากการอัดรีดโดยตรง หลังจากนั้นจะนำ Preform เข้าแม่พิมพ์หรือโมลด์แล้วทำการเป่าอากาศจะได้ผลิตภัณฑ์ของ Injection Blow Molding ออกมา
ตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ที่ได้จาก injection blow molding นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ได้ส่วนใหญ่จะมีขนาดที่เล็กกว่ากระบวนการ extrusion เช่น ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ใส่ยาหรือว่ากระปุกครีมเล็กๆ ค่ะ
Stretch Blow Molding เป็นการฉีด Polymer เข้ามาเป็น Preform หลังจากนั้นจะทำการอุ่น Preform ให้อ่อนตัว และแม่แบบหรือโมลด์จะเข้ามาประกบ หลังจากนั้นจะทำการผลักโบปิ้นเข้าไปเพื่อให้ Preform ยืดลงไปพร้อมกับการเป่าอากาศ และจะได้ผลิตภัณฑ์ของ Stretch Blow Molding ออกมา
ตัวอย่างผลิตภัณฑ์จาก Stretch Blow Molding นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ได้ส่วนใหญ่เป็นขวดบรรจุภัณฑ์ประเภทน้ำดื่ม น้ำผลไม้ ขวด ซอสปรุงรส และขวดน้ำมันพืชเป็นต้นค่ะ
ข้อดีและข้อเสียของ Extrusion Blow Molding ข้อดีก็คือจะมีราคาถูก มีอัตราการผลิตสูง และมีผู้ผลิตให้เลือกจำนวนมาก ส่วนข้อเสียก็คือจะมีเศษงานเหลือมาก ทำให้ต้องนำเศษชิ้นงานที่เหลือกลับมาใช้ใหม่ และควบคุมความหนาของผนังได้อย่างจำกัด ข้อดีและข้อเสียของ Injection Blow Molding ข้อดีก็คือจะไม่มีเศษชิ้นงานเหลือ สามารถควบคุมความหนาของผนังได้ดี มีปริมาณการผลิตต่อปริมาตรต่ำ ส่วนข้อเสียก็คือ ด้วยความที่เครื่องมือมีราคาสูง ขนาดผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจึงจะมีขนาดเล็กไปด้วย